ปรากฏว่าพนักงานคนนี้ก็หลังไมค์คือเราทำงานแบบผู้บริหารกับตัวพนักงานมันใกล้กันมาก ก็ไม่ได้ถือตัวอะไรเนาะเราคิดว่าถ้าทำงานแบบนี้มันจะเร็วกว่าแบบต้องผ่านขั้นตอนเยอะเขาก็หลังไมค์มาบอกผมเออเนี่ยตอนเนี้ยผมมาลำบากอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้นะครับเรียกว่าเราทำงานใกล้กันมีอะไรก็สายตรงหากันแบบนี้ มันก็อาจจะมีความเห็นใจมากกว่าพนักงานที่ไม่ได้ทำสายตรงกับเรา แต่ก็เป็นข้อผิดพลาดของผมด้วย ซึ่งกฎบริษัทก็บอกอยู่แล้วว่าทำงานไม่ถึงเท่านี้ หรือว่าเกณฑ์เบิกอยู่ระดับนี้อ่าแต่ทีนี้เราใจอ่อนกฎมันมีแล้ว แล้วเราเป็นผู้บริหารนะสูงสุด คิดว่าอำนาจสูงสุดอยู่ที่เรา ตรงนี้มันก็เป็นข้อเสียเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามีคณะกรรมการที่ต้องเอาเงินโยกย้ายออกได้ ต้องเซ็นอะไรเงี้ย ก็คงอาจจะไม่เกิดขึ้น พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเขาบอกว่าป่วยใช่ไหม เราก็ให้เขาเบิกล่วงหน้าตังหงิดตังหงิดนิดนึง เอ๊ะจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ เพราะมันมีกลิ่นนิดนึง ผมแค่สงสัยแล้วก็ขอไม่ให้เป็นแบบที่ผมคิดแล้วกัน พอปรากฏว่าขอหลักฐานว่าครอบครัวคุณป่วยจริง เงียบไลน์ไม่ตอบโทรไปไม่รับสายผมบอกว่ายุ่งอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะงั้นผมบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาให้สักหนึ่งวันแล้วกัน เดี๋ยวช่วยส่งใบเสร็จหรือว่าส่งหลักฐานอะไรอย่างนี้มาให้หน่อย รักษาที่ไหนอะไรไง เงียบไม่ตอบ บอกว่าไม่สบายใจที่ให้ หลังจากที่เขาตอบประมาณนะไอ้หนึ่งวันเนี่ย ซึ่งช่วงหน้าก่อนหน้านั้นไม่ตอบเลย พอเขาพอเงียบไปแล้วก็ตอบกลับไปที่เอ่อ เอช อาร์ ผมก็ตอบมาบอกว่าไม่สะดวกให้หลักฐาน ซึ่งเงินที่เบิกล่วงหน้าบริษัทก็ได้รับแล้ว